สวัสดีครับ นี่ต้อนรับช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม ตอนนี้แล้วบ่นี่ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานครับผม คุณนะ ขี้แงกู มันนี่ นี่มาเที่ยวงานนวะ วาเลนไทน์นวนครแฟร์ วันนี้พาพี่น้องเลาะอีกแล้วครับผม วันนี้เลาะกลางคืน นี่พาพี่น้องมาดูแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผม นี่พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันนะครับเด้อ ช่วงนี้เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ หาหม่องจอดรถก่อน ไปแล้วไป ทำงาน เนี่ย
เป้า
ครับผม นี่กะทางเข้านะครับเด้อ เสี่ยโอ๋พาซิ่งพาเลาะมื้อนี้ มาเที่ยวงานกลางคืน วันนี้พามาหาอะไรกินอร่อยอร่อย พามันเลาะ มาดูแพรวพราว มาดูวงหมอลำครับผม ไปกันเลย ไปไป ชมภาพบรรยากาศตอนเข้านะครับผม มาดูไฟแสงสีเสียง โอ้ คนเยอะมากเลย นี่คืองานในเมืองหลวงครับผม จัดงานจัดอะไรในเมืองหลวงอย่างนี้แหละ ดีมากเลย ให้พวกเราทำงานได้ผ่อนคลายกันบ้าง ทำงานเหนื่อยมามากแล้ว ให้แวะเที่ยวงงเที่ยวงานดูหมอหลอกหมอลำบ้าง โอ้ คิดถึงบ้านนอกไม่ได้ไปก็ให้หมอลำมาหาเอา นี่เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะจะพามาดูแพรวพราวแสงทองมาเลย พามันเลาะ เลาะในเมืองครับผม
ไฟสวยมาก
ฮอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย มา มา มาม่วนนำกันครับผม พาพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อ นี่ เห็นดนตรีเต้นอยู่ข้างในลึกๆ นู่น แพรวพราวครับผู้ใหญ่บ้านครับผม นี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านนอก มีบ้านลม มีชิงช้าสวรรค์ คิดถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็กๆ ครับผม ที่บ้านนอก บรรยากาศเป็นเด็กๆ นู่น บ้านลม มีชิงช้าสวรรค์ มีตัวเด้งตัวดีด นี่ มีตัวหมุน หมุนตัวเล็ก มีบ้านผีสิงด้วย บ้านผีสิง พาพี่น้องไปเลาะดู มีหลายอย่างครับผม เหมือนงานงิ้ว เหมือนงานประจำปีบ้านนอกเราเลยครับผม นี่ งานประจำปีเหมือนงานวัดสมัยเราเป็นเด็ก สมัยยุค 90 ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นม้าหมุน ม้าหมุน ข้างหลังนู้น นู่น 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 ข้างหลังนู้น ข้างหลังนู้นจะเป็นรถบัมป์ รถซิ่ง สมัยก่อน ม้าหมุน ม้าหมุนข้างหลังนู้นเป็นชิงช้าสวรรค์ นี่ชิงช้าสวรรค์ มาฝั่งนี้ครับผม นี่บ้านผีสิง นี่มีบ้านผีสิงด้วย ใครอยากเจอผีที่ไหนก็แวะมาชมดูได้ครับตรงนี้ บ้านผีสิง พิกัดตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานข้างปั๊มน้ำมัน ปตท. ในนวนครนะครับผม นิคมอุตสาหกรรมนวนคร วันนี้เสี่ยโอ๋พาเลาะ พาพี่น้องมาเลาะชมตลาดงานวัด ที่ในยุคสมัยก่อน ทุกวันนี้ก็เป็นงานเอามาจัดในเมืองครับผม เป็นแฮปปี้วาเลนไทน์แฟร์นวนคร เริ่มวันที่ 9 ครับ วันสุดท้ายวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม นี่พาพี่น้องมาชมกัน เลาะมาเลาะมาเลาะ
เชิญเลยครับ ข้างในเป็นลิขสิทธิ์ของช้างนะครับ เชิญเลยจ้า เชิญเลย แต่เราเอารุ่มอร่วยกันได้
จะเปล่า เขาเลยเนี่ย
คุยกันนะครับ
เขาเลยป่ะ
ข้างในเป็น
ไปพี่น้องครับ จะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน ครับผม บรรยากาศข้างในครับผม บรรยากาศข้างในหมอลำ แต่กรุงเทพฯไม่เหมือนบ้านนอกนะครับ ตรงนี้เราจะกรุงเทพฯเขาล้อมผ้าครับ ล้อมสังกะสีกัน กรุงเทพฯ นี่บรรยากาศข้างใน มีร้านค้าครับผม นี่ ร้านค้าร้านขายครับผม เต็มไปหมดเลย นี่สองฝั่ง ตรงนี้ก็มีครับ พาพี่น้องมายาวนำกันครับผม วันนี้วันไหนว่างๆ หยุดเราก็มาเลาะกันบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศการเลาะบ้าง ม่วนนำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะกะพาเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวยให้ดู ถ้าฉันรวยจะสวย